กับกระต่ายท้าแข่งกัน ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายชนะ และมั่นใจว่าตัวเองจะชนะ สิ้นเสียงปืน สาม สอง หนึ่ง ปั้ง สิ่งที่คุณจำได้ กระต่ายก็วิ่งพรวด จนกระทั่งเกือบมันจะถึงเส้นชัย แล้วมันก็หันกลับมาดู มันมองไม่เห็นเต่า มันจึงมั่นใจมากว่า มันชนะแน่ๆ มันเลยเกิดความชะล่าใจไปนอนหลับพักใต้ต้นไม้อย่างที่คุณรู้ สิ่งที่เต่าทำก็คือเต่าไม่สนใจกระต่าย มันเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายมันเข้าเส้นชัย แล้วนิทานอีสปเรื่องนี้ก็จบลงที่ว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าคุณ slow and steady คือคุณช้าและอย่างต่อเนื่อง คุณก็มีโอกาสชนะได้ครับ แต่เนื่องจากนี่เป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสอง มันไม่ได้จบเหมือนอย่างที่คุณเคยรู้ครับ สักพักกระต่ายเริ่มครุ่นคิดว่าทำไมตัวเองถึงแพ้ และมันก็เริ่มตระหนักและคิดได้ว่าที่มันแพ้ก็เพราะมันประมาทนั่นเอง แค่มันงีบหลับไป ถ้าวิ่งพรวดเดียวยังไงอ่ะมันก็ชนะ มันด้วยความมั่นใจจึงไปท้าเจ้าเต่าแข่งใหม่ เต่ามาแข่งกับฉันใหม่ เต่าบอกได้เลย สิ่งเสียงปืนสามสองหนึ่ง ปั้ง กระต่ายก็วิ่งพรวดเดียว จนเข้าเส้นชัยและไม่ชะล่าใจแล้วอีกตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร สอนให้รู้ว่า slow and steady ช้าและมั่นคงเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่เห็นด้วยไหมครับว่า fast and reliable ดีกว่า คือเร็วและต่อเนื่องย่อมดีกว่าครับ และนี่เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง มันจึงไม่ได้จบแค่นี้ ตานี้ตาเต่านั่งพิจารณาสิ่งที่ถึงเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็เริ่มเห็นว่าทำไมตัวเองถึงแพ้ แล้วมันก็คิดแผนการบางอย่างออก มันไปท้ากระต่ายแข่งใหม่อีกรอบหนึ่ง มาเจ้ากระต่ายมาแข่งกันข้าใหม่ กระต่ายบอกได้เลย ฉันไม่กลัวอยู่แล้ว สิ้นเสียงปืนนับสาม สอง หนึ่ง ปั้ง กระต่ายก็วิ่งพรวดเลยเหมือนเดิม นึกในใจว่าข้าชนะแน่ๆ ข้าจะวิ่งจนถึงเส้นชัย กระต่ายวิ่งไปเรื่อย แต่สุดท้ายก็ต้องเบรกอีดเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างหน้ามันเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่นั่นเอง เพราะเต่ามันไปเปลี่ยนสนามแข่ง กระต่ายทำอะไรไม่ได้ เหงื่อตกปุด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 ได้แต่เฝ้าตาละห้อยมองดูสิ่งที่เกิดขึ้น และมองเห็นเจ้าเต่าค่อยๆเดินและว่ายน้ำช้าๆแล้วข้ามเข้าเส้นชัยไป นิทานตอนที่สามนี้สอนให้รู้ว่าอะไร สอนให้รู้ว่าคุณต้องหาให้ได้ก่อนว่าอะไรคือจุดแข็งของคุณ หลังจากนั้นจงเลือกหรือเปลี่ยนสนามที่เหมาะกับจุดแข็งคุณเท่านั้นคุณถึงจะชนะได้ และนิทานเวอร์ชันนี้ก็ยังไม่จบลง สักพักเต่ากระต่ายเริ่มคิดขึ้นได้ และเอ๊ะทำไมเราต้องมาแข่งกัน ถึงแม้เราจะมีจุดแข็งที่แตกต่างกัน แต่เราก็สามารถชนะได้แค่บางสนามเท่านั้น เมื่อเข้าใจดังนั้น สองคนจึงเลิกแข่งกันและรวมร่างกายเป็นหนึ่ง เป็นสิ่งที่เรียกว่าเต่ากระต่ายสะเทินน้ำสะเทินบกแข่งกับชาวบ้าน เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่บนบก เต่าขี่กระต่าย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในน้ำกระต่ายก็ขี่เต่านั่นเอง ดังนั้นแล้วเขาจึงชนะได้ทุกสนามเลย และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า